สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ถึงกรุงเทพแล้วครับ เกือบแจ้งครับ ซักเสื้อผ้าต่อครับ หยอดเหรียญครับ เที่ยวที่แล้วมาซักบ่ได้หยอดเหรียญเลยเนาะ หรือหยอดแล้วบ่ได้กดบ่ ที่ว่าเครื่องนึกว่าแต่เครื่องบ่ทำงานนะ ทำงานแล้ว
ไอ้ที่ชาร์จรถไว้บ่
ถ่ายในรถก็ได้ตั่ว บ่แล้วง่ายเดะ
นี่ก็เย็นอยู่ อืมเย็นเนาะ
บ่เผื่ออยากนอนไปนอนในถ่าในรถ
เพราะมันได้นอนนำในรถดอก
บ่กะซั้นสิดับเครื่องรถ
มันหากไปเอาโทรศัพท์มา เปิด
อบต่อครับ มื้อแลงครับ อย่าลืมอยู่ หม้องเก่าครับ พัทยาสายสาม บัตรราคา เก้าสิบเก้า บาทครับ มื้อนี้ก็เดินทางเข้ากรุงเทพ แล้วก็ตอนค่ำๆครับสิได้ไป กลับไปพัทยาอีกรอบหนึ่ง
คือเบิ่งก่อนนะ
เอาใส่เหรียญผิดข้างบ่
เรียนผิด
ใส่เหรียญผิดตู้ครับ ออกบ่ บ่ออก
เรียนผิดไม่ใช่
เอามันคือบ่ออกวะ แสดงว่าตู้นี้ผู้ใดมาซักก็ปั่นได้เลยบ่
อิหยัง
อันที่ใส่ไปวะ
ทำเลยเลยแล้ว
ปั่นได้เลยเนาะ อีกบ่จักมื้อก็สิปิดฤดูกาลแล้วครับ พี่น้องวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ครับ มื้อปิดฤดูกาลอยู่สนามกีฬาครับ บ้านแพงโกสุมพิสัย พี่น้องมาบ่ได้ก็เบิ่งได้ทางกลุ่มปิดครับ ของเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างครับ ลุ้นงัว ลุ้นงัวลุ้นทองแล้วก็ภายในงานเพิ่นก็สิมีแจกไข่ แจก แจกไข่หนึ่งแสนฟอง แล้วก็มีศิลปินรับเชิญอีกหลายหลายท่านครับ วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ แค่พี่น้องเข้ามาเบิ่งก็ส่ำพี่น้องให้รางวัลมาลัยล่ะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ มื้อนี้งานยังอยู่หม้องเก่าครับ เวทีตั้งอยู่หม้องเก่า แต่ว่าเข้ามากรุงเทพเข้ามาไลฟ์สดแล้วก็จะกลับออกไปคือเก่าครับ พ้อกันอยู่ทางพัทยาเด้อครับพี่น้องมื้อแลง พัทยาสายสาม ขอบคุณทุกกำลังใจ
พ่อพาไปตลาดบ่
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ